สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่องราวก่อนยุค bitcoin กันนะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
เราจะไปดูแนวคิดเงินดิจิทัลแรก ๆ เลย แล้วก็พวกเทคโนโลยีเพื่อความเป็นส่วนตัว
อืม
ซึ่งข้อมูลเราก็มาจากส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มหนึ่งนะ จะพาไปรู้จักกลุ่มที่ชื่อว่า Cypherpunks
กลุ่มนี้น่าสนใจนะ เขาเชื่อเรื่องการใช้การเข้ารหัสเพื่อสร้างสังคมที่แบบว่าเสรีขึ้น
ใช่ใช่ เริ่มจากคนแรกเลยไหม เวไดโปรแกรมเมอร์ที่แบบลึกลับหน่อยไม่ค่อยเปิดเผยตัว
อ๋อ คนนี้เขาเป็นทั้ง Cypherpunk แล้วก็ Extropian ด้วยนะ ได้แรงบันดาลใจจากนิยาย Cyberpunk
กับแนวคิด crypto anarchy ของทิมเมย์ที่แบบว่าอยากให้รัฐบาลไม่จำเป็นอีกต่อไป
ใช่เลย แล้วในปี 1998 นะ พฤศจิกา เขาก็เสนอแนวคิด B-Money ขึ้นมา
B-Money นี่มันเป็นยังไงนะ
มันคล้ายๆ BitGo ของนิกซาโบอ่ะ คือใช้บัญชีแยกประเภทสาธารณะ
อือหือ
แล้วก็บันทึกยอดเงินตาม Public Key โอนกันด้วยลายเซ็นดิจิตอล คือพยายามลดการพึ่งตัวกลาง
เข้าใจละ
แต่ไดเสนอไว้สองแบบนะ
อ๋อ มีสองแบบเหรอ
ใช่ แบบแรกเนี่ย ทุกคนต้องเก็บสำเนาบัญชีทั้งหมดเลย
โอ้โห แล้วข้อมูลมันจะตรงกันได้ยังไง แบบทุกคนเลยนะ
นั่นแหละปัญหา คือมันยากมากที่จะทำให้ข้อมูลตรงกันเป๊ะๆ ที่เขาเรียกว่า Byzantine Generals Problem
อ๋อ เคยได้ยินอยู่ ปัญหาแม่ทัพไบเซนไทน์
ใช่ใช่ ส่วนแบบที่ 2 ก็มีผู้ใช้ทั่วไป กับกลุ่มเซิร์ฟเวอร์คอยดูแลบัญชี คล้ายๆ Property Club ของ BitGo
อ่าฮะ แล้วมัน work กว่าไหม
ก็มีปัญหาอีก คือเซิร์ฟเวอร์อาจจะรวมหัวกันโกงได้ไง
เอ้า
ไดก็เสนอว่าให้วางเงินประกัน แต่ก็แบบไม่ได้ลงรายละเอียดว่า ใครคุม ใครตัดสินอะไรแบบนี้
มีเรื่องน่าสนใจอีกอย่าง คือนโยบายการเงินของ B-Money
ใช่ เขาอยากให้เงินมีอำนาจซื้อคงที่
ผูกกับตะกร้าสินค้าใช่ไหม
อือฮึ
อาจจะปรับความยาก proof of work หรือประมูลเหรียญใหม่ เพื่อให้เหรียญทุกหน่วยมันเท่ากัน ต่างจาก BitGold ที่ปล่อยตามตลาด
โห คิดไกลนะนี่ เหมือน stablecoin ยุคแรก ๆ เลย
ประมาณนั้นเลย แต่ก็นั่นแหละ มันมีปมที่แก้ไม่ตกอยู่ดี
เช่น ใครจะตัดสินใจเรื่องความยากเรื่องเงินใหม่ แล้วถ้ามีปัญหาจะแก้ยังไง ปัญหา Byzantine Generals ก็ยังอยู่
อืม
สุดท้ายเวไดเองก็ยอมรับว่ามันยังไม่สมบูรณ์ แล้วเขาก็ไม่ได้ทำต่อ
ทำไมล่ะ
เขาเริ่มไม่เชื่อใน crypto anarchy ละมั่ง แบบว่าเห็นคนทุกไปก็ไม่ได้อะไรกับความเป็นส่วนตัวออนไลน์ขนาดนั้น
อืม เข้าใจได้นะ ความรู้สึกท้อแท้แบบนี้มันก็มีในกลุ่ม cypherpunk ปลายยุค 90 เหมือนกัน
ใช่ สร้างเครื่องมือมาแต่คนไม่ใช้
อืม แต่ความพยายามก็ยังไม่หมดนะ มีอีกกลุ่ม Zero Knowledge Systems
อ๋อ พี่น้องออสตินกับแฮมเน็ตฮิลปี 197
ใช่ พวกเขาอยากทำให้วิสัยทัศน์ Cypherpunk เป็นจริงในเชิงพาณิชย์เลย สร้างเครือข่าย Freedom ขึ้นมา
Freedom นี่คือให้ใช้อินเทอร์เน็ตแบบนิรนามได้ใช่ไหม ดึงคนเก่งๆ มาเพียบเลยนะ Goldberg Back Brands
ระดมทุนก็ได้เยอะมากด้วยหลาย 10 ล้านดอลลาร์
แต่ก็นั่นแหละ วังวนเดิมคนใช้น้อย
ทั้งๆที่โฆษณาก็เท่นะ ซ่อนข้อความ Who is John Galt ด้วย
แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่เห็นค่าความเป็นส่วนตัว พอที่จะยอม แบบว่ายุ่งยากติดตั้งยาก เน็ตช้า แถมเสียเงินอีกปีละ 50 ดอลลาร์
ออสตินฮิลถึงกับพูดว่า คนยอมให้ DNA แลก Big Mac ฟรี
ใช่เลย สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนไปทำตลาดองค์กรแทน แล้วก็ปิด Freedom ไป
ก็เป็นอีกความพยายามที่ไปไม่ถึงฝันของ Cypherpunks
แต่ถึง Freedom จะล้มเหลวไปนะ กระแส P2P หรือ Peer to Peer มันก็เริ่มมาแรงช่วงนั้นพอดี
ใช่เลย Napster ปี 99 เป็นตัวจุดประกายเลย ถึงจะโดนปิดไปเพราะมีศูนย์กลาง
แต่มันก็สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดระบบที่กระจายศูนย์จริง ๆ ขึ้นมา อย่าง Mojo Nation
Mojo Nation นี่ก็น่าสนใจนะ จิมแมคคอยสร้างปี 2000
ระบบแชร์ไฟล์ P2P ที่ซับซ้อนมาก ได้แรงบันดาลใจจาก Temporary Autonomous Zones
มันทำงานยังไงนะ
คือมันจะหั่นไฟล์เป็นชิ้นเล็ก ๆ เข้ารหัส แล้วกระจายไปทั่วเลย เวลาโหลดก็ดึงจากหลาย ๆ คนมาประกอบกัน
โห ล้ำมาก แชร์ไฟล์ใหญ่ ๆ ได้เร็ว เป็นส่วนตัวด้วย
ใช่ แถมยังมีการกระจายงานเช่นทำ Index หรือค้นหาให้คนในเครือข่ายช่วยกันทำ
แล้วที่เด็ดสุดคือมีเงินดิจิทัลของตัวเองชื่อ Mojo
ใช้แลกเปลี่ยนบริการในเครือข่าย จ่ายค่าแบนด์วิดท์ค่าช่วยค้นหาอะไรแบบเนี้ย
ฟังดูดีมากเลย แล้วทำไมมันถึงไม่สำเร็จล่ะ
จุดตายเลยคือเงินโมโจดันถูกควบคุมโดยบริษัทของแมคคอยเอง ทำตัวเหมือนธนาคารกลาง
อ่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้น
พอมีปัญหาคนโกงกันในระบบ ทีมงานก็แก้ปัญหาด้วยการพิมพ์เงินโมโจเพิ่มเข้าไป ชดเชยให้คนที่โดนโกง
ผลก็คือ
เงินเฟ้อรุนแรงเลย ค่าเงินโมโจแทบไม่เหลือค่า
โอ้โห เหมือนประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเลยนะ
ใช่เลย ประกอบกับระบบมันซับซ้อนไม่ค่อยเสถียรขาดเงินทุนอีกสุดท้ายก็ไปไม่รอดในปี 2002
บทเรียนสำคัญเลยนะ ว่าเงินดิจิตอลมันต้องไร้ศูนย์กลางจริงๆ
ถูกต้องที่สุด
แต่ความล้มเหลวของ Mojo Nation ก็ไม่ได้สูญเปล่าใช่ไหม
ไม่เลย มันปูทางให้ความสำเร็จครั้งใหญ่คือ BitTorrent
อ๋อ แบรมโคเฮน คนที่เคยอยู่ Mojo Nation
ใช่ เขาเอาบทเรียนมาสร้าง BitTorrent ให้มันเรียบง่าย ตัดความซับซ้อนทิ้งไปหมดเลย
ไม่มีสกุลเงินด้วย
ไม่มี แต่ใช้หลักการไม่ง่ายคือแลกเปลี่ยนกัน โหลดไปก็ต้องอัพให้คนอื่นด้วย
และจุดเด่นของมันคืออะไร
ความเป็น P2P ที่กระจายศูนย์จริง ๆ ไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์กลาง ไม่มีบริษัทคุม
ทำให้ปิดยากมาก
ใช่เลย ผู้ใช้ดูแลกันเอง เหมือนโปรโตคอลอินเทอร์เน็ตพื้นฐานทั่วไป
ผลก็คือ BitTorrent กลายเป็นมาตรฐานแชร์ไฟล์ไปเลย คนใช้ทั่วโลก
จนบีบให้อุตสาหกรรมโดยเฉพาะเพลงต้องปรับตัวเกิดเป็น iTunes Streaming ขึ้นมา
บทเรียนจาก BitTorrent นี่น่าสนใจมากเลยนะ
ใช่ มันแสดงให้เห็นว่าบางทีเทคโนโลยีที่มันทรงพลังพอ มันก็เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนวัฒนธรรมได้เองเลย
โดยไม่ต้องรอให้คนมาเห็นคุณค่าเรื่องความเป็นส่วนตัวก่อน อย่างที่พวก Cypherpunks หวังไว้
อืม ถูกต้องเลย
สรุปแล้วความพยายามยุคแรก ๆ อย่าง B-Money หรือ Mojo Nation นี่ก็เจอปัญหาเยอะนะ
ใช่ ทั้งปัญหาเทคนิคอย่าง Byzantine Generals หรือการที่ยังต้องมีศูนย์กลางอยู่บ้าง แล้วก็ปัญหาเรื่องตลาดคนไม่สนใจเหมือนที่ Zero Knowledge เจอ
ขณะที่ BitTorrent กลับสำเร็จเพราะความเรียบง่ายแล้วก็การกระจายศูนย์แบบสุด
มันเหมือนบังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากกว่าจะไปรอให้คนเห็นด้วยก่อน
ๆ อืม น่าคิดนะ
ถึงแม้โครงการแรก ๆ พวกนั้นจะล้มเหลวไปนะ แต่ก็ถือว่าวางรากฐานสำคัญไว้เยอะเลย
ใช่ใช่
คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ บทเรียนจาก B-Money ที่พยายามสร้างเสถียรภาพ หรือ Mojo Nation ที่พยายามสร้างตลาด P2P เนี่ย
อือฮึ
มันจะให้แนวทางอะไรกับอนาคตของเศรษฐกิจดิจิทัลในรูปแบบอื่น ๆ ได้บ้างที่ไม่ใช่แค่เรื่องแชร์ไฟล์อย่างเดียวแล้ว